สวัสดีครับ อยู่กับร้าน CWTN Racing Club นะครับ มีเป็นรถสตาเลียนครับ สตาเลียนเซนทอร์สยามครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี อ่า สูบเดียวครับ เป็นสูบตั้ง แล้วก็รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวเลย อ่า ของแต่งไม่มีครับ เดิมๆ สนิทจากโรงงานครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็จะเป็นมือที่สองนะครับ อ่า รถสภาพใสๆเลยครับ เครื่องแห้งๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับผม เก็บงาน service ให้เรียบร้อย ถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า ไล่ระบบไฟครับ สตาร์ทมือเท้า หรือว่าไฟลงไฟเลี้ยวแต่ก็คือไล่ให้ปกติทุกอย่างครับ พร้อมใช้งาน โอเค ทีนี้เราก็ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้รบกวนให้ดู เนี่ยครับ ไมล์สามพันหกร้อยกว่าโลครับ สามพันหกร้อยกว่าโล เป็นรถมือเดียวครับ ใสๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองบีบกุญแจนะครับ เดี๋ยวเรามาลองระบบไฟกัน อ่า สตาร์ทได้แค่ปลายนิ้วสัมผัสครับผม โอเค เสียงท่อเดิมๆก็จะประมาณนี้ครับ อ่า เสียงนิ่งๆเงียบๆเลยครับผม ก็ อันนี้จะเป็นไฟไมล์นะครับ เปิด เปิดสวิตช์หนึ่งก็จะเป็นไฟไมล์นะครับ พอปิดก็จะปิดไปเลย อ่า เปิดแก๊กแรกเป็นไฟไมล์ครับ แก๊กที่สองเป็นไฟหน้าด้วย อ่า เปิดแก๊กสองไฟหน้ายังไม่ติดนะครับ ต้องเปิดแก๊กที่สามด้วยมันถึงจะติด อ่า แล้วก็ อ่า ไฟหน้าไฟไมล์ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวหน้าปัดติดปกติครับผม ไฟเลี้ยวหน้าซ้าย อ่า ไฟเลี้ยวหลังซ้าย ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟเบรกครับ อ่า เห็นไหมครับ ไฟเบรก โอเค แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังขวาครับ ไฟเลี้ยวหน้าขวา เนี่ยครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ กริบๆเลย อ่า แล้วก็ไฟขอทางครับ ไฟป๊อป อ่า เนี่ยครับ อ่า แล้วก็แต่ครับ สุดท้าย ลั่นๆเลยครับ ก็เนี่ยครับ รถเดินเบานุ่มๆ เงียบๆ ปกติแล้ว นี่ครับ ไม่มีวอดนะครับ เดี๋ยวเราเล่ามันลงแป๊บ <coughs> เนี่ยครับ นิ่งๆเงียบๆเลยครับ ใช้งาน โอเคครับ CWTNRacingClub สวัสดีครับ